ผมลองสะกิดกระบะไอ้ พี่ที่เขามากันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงลองสะกิดดิจะติดปะจะแค่อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว เอาแล้ว โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่เวกึครับผมซึ่งวันนี้ตอนเย็นละผมว่าจะไปขับรถเล่นหน่อยนะครับไปที่คือเราจะไปหาลูกเด็กของเรานะครับ วันนี้อยู่ Exciter นะครับผมก็น้องนนนี่พี่วินอะไรก็นอนกันอยู่ในร้านนะครับผมแล้วผมก็ เสร็จงานละตอนเย็นไปขับรถเล่นสักนิดนึงก็เดี๋ยวจะเอา Exciter ไปนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้ขี่นานนะหลายคลิปละประมาณกี่คลิปได้ผมไม่แน่ใจนะครับผมก็เนาะอยู่กับผมอีกละถ่ายเก็บไว้ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันไปเที่ยวขับรถเล่น แต่จริงผมอยากลองแบบ test อะอันนี้ดูว่าน้ำหนักผมวิ่งเท่าไหร่ไหม ขับรถเล่นขับรถเล่นโอ้ ยามเย็นชิวๆแต่ตลาดก็ดับเครื่องไปหน่อยนะครับเสร็จงานแล้วขับรถเล่นไปเที่ยวพอจะได้สักคลิปจริงๆผมไม่อยากเอากล้องไปหรอกแต่ว่าเราขับรถบางทีเจออะไรอย่างงี้เราก็พอได้ถ่ายเก็บไว้นะครับเผื่อบางทีเขาเกิดอุบัติเหตุเราถ่ายคลิปเก็บไว้อย่างน้อยก็สามารถแบบเอาไปประกันเขาได้ประมาณนั้นผมเลยเอารถไปขี่เล่น โอ้ยนนนี่ไม่ตื่นเลยเมื่อคืนมันนอนกี่โมงไม่รู้นะ มันยังไม่ตื่นอ่ะมันหลับวันหนึ่งแล้ววันเนี้ยโอ้โหมันสุดยอดมากอ๋อพี่วินไล่รถไง พี่วินไล่รถบางทีน่าจะเช้าเลยน้องมันเลยไม่ได้นอนนะครับ พอเมื่อคืนไล่ดึกมากตี 1ตี 2ผมนอนแล้วเขายังทำรถกันอยู่อ่ะ ผมนอนแล้วเขายังทำรถไล่รถกันอ่ะ53พี่วินนะครับหารถต่อไปยาวไปครับ น้องหมาน้องหมาน้องหมาจะข้ามเปล่าน้องหมาจะข้ามเปล่าอย่าลังเลนะครับ โอ้ผู้สาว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  สาวผู้สาวผู้สาว สาวไม่ได้เลยนะดับเครื่องก่อน พอเห็นสาวแล้วใจคึกคืนไม่ได้นะ ไม่ได้ออกมาขี่นานเหมือนกันแล้วพอนานมาสมควรเลยอะ แบบอยากจะลองท็อปเหมือนกันว่ามันวิ่งเท่าไหร่จริงๆแล้ว รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไง สวัสดีครับวัยรุ่น <laughs> เอ๊ะใครรู้จักว่า TikTok ดังมากนะสวัสดีครับวัยรุ่นเรื่องร้ายๆผมได้ผ่านมาเยอะแล้ว <laughs> อย่างชอบ รายการนี้คือรายการสร้างบ้าน <laughs> เราจะไปที่ มือขวาของเรานะครับผมพี่เบิร์ดแยจริงเอ๋อนั่นเอง เดี๋ยวจะพาไปดูตึกพี่เบย์อีกหลังนะครับ รอบแล้วผมปั่นคนไว้นะ ให้ทุกคนดูที่แบบดูแล้วมีความสุขอ่ะ จริงๆอย่าแบบเครียดนะ อย่าไปครับวัยรุ่น ขับรถเล่น เดี๋ยวผมจะแนะนำร้านที่ว่าผู้สาวน่ารักนะในขนอมเดี๋ยวผมจะบอกคุณดูนะคุณดูนะเดี๋ยวผมบอกนี่ร้านตรงนี้เฮ้ยไม่ใช่ตรงไหนวะถึงยังวะ มันจะมีร้านกาแฟเปิดใหม่อ่ะนี่ร้านนี้สาวน่ารักมาก <laughs> ร้านกาแฟครับเปิดใหม่ ฮัลโหลเพิ่งพ้นไฟแดงมาเพิ่งพ้นไฟแดงมาทางนี้เราเคยไปมันไปเขาพายดำได้นะครับแบบเราว่าเราต้องตรงอย่างเดียวเลยผมมีหลายคลิปที่ผมมาทางนี้กับนนนี่นะครับพอบอกกัน เพราะว่าพอไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งประมาณ 2-3 กิโลประมาณนี้มันไม่ค่อยมีบ้านคนนะครับ Exciter มีไฟฉุกเฉินด้วยนะครับขอทางเนี่ยเห็นไหม รถใช้งานดีมากฟินก็ใช้ดีผมใช้บ่อยเวลาไปตลาดเนี่ยเงียบเงียบสนิทนี่วัดกระดังงาสักอย่างเนี่ยจะวัดอย่างนี้นะครับผมก็แบบเออใช่ใช่ใช่แล้วมันจะมีทางข้างตรงนี้ใช่ปะ ใช่ซอยนี้ป่ะเอ๊ะบ้านผมเองครับบ้านผมเองราชาวานอน โห เอ๊ะแค่โอ้โหหลงเกือบตายอะครับกว่าจะมาถึงอะคิดดูดิโห หาเกือบตายผมโอ้บ้านใครสบายบ้านผมเองครับนี่บ้านผมเองบ้านผมได้ครับเอาเลขบัญชีมาเลยเดี๋ยวผมโอนให้เอ๊ะสวยว่ะไหนคนไหนพี่แอพี่แอพี่แออยู่ไหนอะอ๋อ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อะไรนะพี่เฮ้ยมีนี่เด็กๆบ่นคิดถึงว่าถ่ายกับพี่อีกว่ะคลิปว่ะใช่เต็มเลยถามพี่เบิร์ดดิใช่ไหมพี่เบิร์ดเอาอีกว่ะเอาอีกเนี่ยเดี๋ยวพี่ถ่ายจากเอานี้ก็ได้พี่โดดจากข้างบนลงมาข้างล่างได้ปะ
จัดไปเลย
เอ้ยเอาสักคลิปนึงนะเอาโดดดิ โอ้กางเกงพี่แหกเลยอ่ะ
ใส่วันดี
นั่นดูดิ ดูเห็นตูดด้วย
คนทำงาน
โอเคทำงานกว่าจะหาเจอนะครับโอ้โหยุ่งยากผมเวียนไปเวียนมาแบบหลายรอบมากโอเคครับคลิปนี้ก็มีอะไรบ้างครับถือว่ามาขับรถเล่นแล้วกันครับก็อยู่กับ Exciter รถใช้งานดีครับเดี๋ยวผมพาไปดูรถไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนะครับรถใช้งานดีมากท่อลั่นเชียวคอประมาณ70 มิลนะผมว่านะเพราะว่าท่อใหญ่มากท่อนะครับดูในช่วงนี้โคตรใหญ่เลยนะครับก็ไม่มีอะไรมากรถใช้งานดีครับ Exciter ขับยังไงก็มันจริงๆถ้าขับไปไกลนี่ผมว่าน่าจะมันนะเพราะว่าแฮนด์มันอ่ะหัวมันจะเบามากครับมันไม่หนักเลยเห็นนะคือมันเบามากนะครับผมโอเคก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้พี่เบเกิดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ฝากไปก่อนว่าสวัสดีครับผมไปละวัยรุ่น โอเคครับเดี๋ยวผมออกตัวให้ดูทีนึงส่งท้าย โอ้ยเฮียวืดว่ะเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้สักรอบนะครับโอ้ยตรงนี้ไม่มีบ้านคนเลยอะ โคตรมันอ่ะ ผมลองสะกิดกระบะไอ พี่ที่เขามากันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงลองสะกิดดิจะติดปะ <laughs> สะกิดกระบะก็นี่ <laughs> ไอ้เก๋ไอ้เก๋อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว เอาแล้ว ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta.